ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ กดหัวใจคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดของขวัญเป็นค่าครัวให้ก๊อฟกันด้วยนะ สองไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ของการรอคอย ดูเหมือนว่าชีวิตคุณตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการรออะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอความสำเร็จ รอการเดินทาง รอการเงิน รอความรัก หรือรอบางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกว่าเนี่ยไพ่สามไม้เท้าคุณรอมายาวนานแล้วอะนะคะ รอความสมหวังบางอย่าง หรือบางคนอาจจะรอในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ รอในเรื่องของการที่เมื่อไรชีวิตจะขยับขยายนะคะ จะมีโอกาสได้ไปทำงานในที่ไกลๆในต่างประเทศนะคะ หรือเมื่อไรชีวิตถึงจะมีโอกาสที่จะได้สมหวังในสิ่งที่เราตั้งใจอะไรประมาณนี้ เหมือนชีวิตคุณอยู่กับการรอคอยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ บางคนรอคอยเงิน ว่าเมื่อไหร่จะได้เงินสักที รอการช่วยเหลือ รอใครบางคนมา support รอสายเปย์นะคะ หรือรอการดูแลเลี้ยงดูปูเสื่อนะ คุณอาจจะอยากเจอใครบางคนที่เข้ามาดูแลคุณน่ะ อยากมีคนดูแล อยากมีคน support นะคะ อยากมีคนเหมือนกับช่วยเหลือดูแลการเงินการทองชีวิตปากท้องความเป็นอยู่อะไรประมาณเนี้ย ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะได้นะ ไพ่ The World บางคนรอคนทางไกล บางคนรอแฟนอยู่ต่างประเทศ รอแฟนต่างชาติ หรืออยากมีคนรักที่เป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างเชื้อชาติ ศาสนาวัฒนธรรม หรือใครบางคนที่คุณกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ คุณรอการมาพบมาเจอกันก็เป็นไปได้ ก็มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะ คือมีโอกาสที่จะสมหวัง เพราะไพ่ The World ก็เป็นไพ่ของความสำเร็จใบหนึ่ง เป็นไพ่ของความสมหวัง หรือสิ่งที่คุณกำลังคิด กำลังปรารถนา กำลังต้องการอ่ะ คุณกำลังจะสมหวังก็เป็นไปได้นะคะ การรอคอยกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ บางคนรอคอยความรัก ใครที่คุณกำลังรอเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาจีบสักที หรือเมื่อไหร่จะมีใครมาแบบมาเปย์มาเป็นสายเปย์ให้กับเราสักที คุณกำลังจะได้เจอนะคะ การเริ่มต้นใหม่ โอกาสทางความรัก โอกาสทางการเงินนะคะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแล สนับสนุนค้ำจุนอุปถัมภ์คุณนะ ในไม่ช้านี้แหละนะคะ สี่ไม้เท้า หลายๆคนนะ คุณอยากมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน การเงิน ความมั่นคงในชีวิต อยากมีความเจริญเติบโต ไม่ว่าจะในเรื่องของการเติบโตในตำแหน่งการงาน การเติบโตในธุรกิจนะคะ รวมถึงการอยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง การอยากได้บ้าน ได้ที่อยู่อาศัย บางคนยังไม่มีที่อยู่อาศัย หรือยังไม่มีงานที่เป็นหลักเป็นแหล่ง คุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีที่อยู่อาศัย ที่ทำกิน ธุรกิจการงานนะคะ หรือมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งที่มีเป็นบ้านของตัวเองก็เป็นไปได้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ <coughs> ความก้าวหน้ามั่นคง 7 เหรียญ นะคะ ส่วนใครที่กำลังรอ ผลกำไร รอผลผลิต นะคะ จากสิ่งที่คุณลงทุนไปแล้ว จากสิ่งที่คุณมีการแบบ ลงทุนทั้งลงแรงลงไปแล้วด้วย แต่กำลังรอในเรื่องของรายได้ ที่จะตอบแทนกลับมาหรือเงินปันผลบางอย่าง คุณมีเกณฑ์ได้รับ นะคะ คือสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นความรัก หรือเป็นความมั่นคงในชีวิตการงานบ้านอะไรประมาณนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้นะ 8ถ้วย รวมไปถึงบางคน นะคะ ใครที่คุณรอคนที่เขาเดินหันหลังจากคุณไป นะ ก็มีโอกาสที่คนคนนั้นจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเช่นกัน 8ถ้วยคือการที่อาจจะมีใครบางคนเดินออกไปจากชีวิตคุณ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมา หรือการที่คุณอาจจะมีเกณฑ์พาตัวเองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ออกไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่คุณกำลังรู้สึกว่ามันจะดีไหม คุณจะตัดสินใจถูกไหมนะคะ บอกเลยว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำ ในสิ่งที่คุณตัดสินใจอะค่ะ นะคะ 6ถ้วยมีเกณฑ์คนรักเก่ากลับมา มีใครรอคนเก่าๆไหม เพื่อนเก่า คนรักเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่า สามีภรรยาเก่า อะไรประมาณเนี้ย หรือแม้แต่กระทั่งใครที่คุณรอที่จะได้มาอยู่กับลูก ใครที่มีลูกแล้วเหมือนกับไม่ได้อยู่ด้วยกันกับลูก อาจจะแยกทางกันอยู่กับสามีภรรยานะคะ ต่างคนต่างเอาลูกไปเลี้ยงกันคนละคน หรือว่าทั้งสองคนเลยก็ได้บางคนมีสองคนประมาณเนี้ย ก็มีเกณฑ์ที่คุณกับลูกจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน หรือมีเกณฑ์ที่แฟนเก่าของคุณจะได้กลับมาหาคุณนะ เพื่อนเก่ามีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเจอกัน หรือ สิ่งที่เป็นสิ่งเก่าๆที่คุณสูญเสียไป คุณกำลังจะมีโอกาสได้กลับคืนมา ประมาณเนี้ย 6 ดาบนะคะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การโยกย้าย เปลี่ยนแปลง โยกย้ายที่อยู่อาศัย โยกย้ายที่ทำกิน โยกย้ายงาน นะคะ หรือบางคนคุณอาจจะตัดสินใจที่จะ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดนก็ได้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ไปนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วย นะคะ เนี่ยโดดเด่นมากเลยเรื่องการงาน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะคะ บางคนใครที่คุณรอการโยกย้ายตำแหน่งอะ โยกย้ายไปกินตำแหน่ง นะคะ คือบางคนน่ะอาจจะต้องย้ายแล้วไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเดิม คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไป นะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานวันนี้นะ คนที่เข้ามาดูแล้วถ้าเกิดสิ่งเนี้ย เป็นสิ่งที่คุณกำลังรออยู่ว่าเมื่อไรคุณจะสมหวัง คุณจะสมปรารถนา นะคะ หรือเมื่อไรคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคน เมื่อไรจะมีคนมาดูแล เอาใจใส่ฉันสักทีอะไรประมาณเนี้ย คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่อธิบายไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะคะ น้อมรับคำทำนายกันไปนะ เป็นเรื่องที่ดี 2 วัน 3 วัน นะคะ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ 2 เดือน 3 เดือน เดี๋ยวคุณจะได้รับในสิ่งสิ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้รับแต่พลังงานที่ดีเท่านั้นเลยนะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ